Aiyara Land แอนด์ เฮ้าส์ ขอนำเสนอ ที่ดินสวย ทำเลดี เนื้อที่ สามสิบหก ไร่ สองงาน ห้าสิบสอง ตารางวา ใกล้ถนนรังสิตนครนายก คลองเก้า ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี กับที่ดินติดถนนขนาดหน้ากว้าง สามสิบเจ็ด เมตร ลึก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร ผังเมืองสีชมพู หรือที่ดินประเภทชุมชน เหมาะสำหรับทำโครงการจัดสรร โกดังสินค้า หรือนักลงทุนที่ต้องการซื้อเพื่อเก็งกำไรในระยะยาว ตลอดทั้งเส้นทางคมนาคมก็สะดวก เพราะใกล้ถนนรังสิตนครนายกเพียง สี่ร้อย เมตร นอกจากนี้ยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกใกล้เคียง ได้แก่ โลตัสรังสิตคลองเจ็ด ดูโฮมรังสิต บิ๊กซีรังสิตคลองหก โรงพยาบาลธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มอเตอร์เวย์สายเก้า กับราคาสุดพิเศษเพียง สองจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อไร่ จากปกติ สองจุดห้า ล้านบาท สำหรับท่านที่สนใจที่ดินผืนนี้ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ